ผมว่าการปฏิรูปการศึกษาของเราเนี่ยในระยะที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าปัญหาคอร์รัปชันในสังคมไทยเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆ เงินงบประมาณที่ผ่านกับคอร์รัปชันสมัยก่อนมันร้อยละห้าเดี๋ยวนี้เขาโกงกันร้อยละสามสิบประเทศจะพัฒนาได้หรือไม่พัฒนาได้เนี่ยนะครับ มันต้องโปร่งใส อันนี้เราต้องให้การศึกษาปฏิรูปการศึกษาให้ประชาชนได้รับทราบ สำคัญที่สุดก็คือกระทรวงศึกษาธิการต้องมีโครงการในเรื่องศีลธรรม ที่เราเรียกว่าฮิริโอตปะ หรือละอายใจต่อบาปเด็กเขาก็จะกลัวการโกงการคอร์รัปชันเรื่องที่สองคือปฏิรูปให้เคารพกฎหมาย ให้เด็กได้รู้ว่าคนที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยได้รับบทลงโทษ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วจริงแท้แน่นอน สังคมไทยดีขึ้นปราศจากคอร์รัปชันแน่นอนครับ